เราจะมาทำการ Unbox ค่ะ กับคอลเลกชัน 120 ปี Anniversary อย่างสวยอ่ะ อันนี้แขนยาว
นี่ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นโลโก้แบบปัก
เฮ้ย แขนยาวหู
ลา
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ พวกเราค่ะ Poise Harley-Davidson of Khon Kaen วันนี้ถือว่าพิเศษสุดๆ ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะคะสำหรับพวกเรานะคะ ถ้าได้เห็นกล่องที่อยู่ตรงหน้าเรานี่นะคะ เป็นกล่องที่ใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้มาเปิดรถใหม่นะคะ ปกติเราจะทำการแกะลังรถใหม่ อันนี้ท่านอาจจะเห็นจนชินตาไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำการ Unbox ค่ะ กับคอลเลกชัน 120 ปี Anniversary วันนี้พิเศษมากนะคะ เราจะมา Unbox นะคะ กับเสื้อผ้าคอลเลกชัน 120 ปีที่เราได้กล่าวไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านเลยนะคะ ว่าเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้จะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ที่สุดเลยคือสีต้องสวยแน่
สีสวยสีสวย
เขามารูปแบบของสีอะไรนะพี่ปีนี้
สีแดง
ค่ะ
คือลายเหมือนรถเลยเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีทองมีตัดขอบทองเป็น
ค่ะ
โลโก้ดูเป็นเรโทรหน่อย
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นแบบสปีดเบิร์ด
speed เออเป็น
หรือว่าจะสปีดโบ๊ท รีบพอดี
Speedbird
มาเพื่อไม่ให้การไปเสียเวลาเรามาลุ้นพร้อมกันเลยว่าในนี้เสื้อผ้า
มีอะไรบ้าง
คอลเลคชันนี้จะเป็นแบบไหนมาเปิดเลย
ไหนดูซิอันนี้โอ๊ยเริ่มต้น ไม่ได้เปิดเริ่มต้นด้วยอุ๊ย
เอ้ย
หมว
หมวก
กนี่ เห็นไหมคะนี่อย่างที่บอกนี่เนี่ยเป็นบีกอะไรนะปีกสปีดเบิร์ด นี่อันนี้หมวก
สวยงาม
อ๋อเนี่ยอาจจะไม่เห็นข้างใน
แกะได้ไหมพี่
เดี๋ยวลองแกะดู
ยังสวยอ่ะ อันนี้แขนยาว
นี่ ยังคงคอนเซปต์นะคะตัวโลโก้120 ปีของเราจะเป็นอย่างนี้ ในทุกรุ่นของเสื้อผ้า สีแดงและสีทองอันนี้ตัดขอบสีแดงเห็นไหมเสื้อ
สวยงามมาก
ไอ้มีโลโก้ตรงนี้
ผ้าดี เลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหมขนาดไทยตรงนี้ก็ยังเป็น120 ปีนะคะคือ
ถูกต้อง
ทุกอย่างที่เป็นป้ายอะไรใดๆคือเป็น120 ปีหมด
สุดยอดมา
แจ็คเก็ตอันนี้ของผู้หญิง
โอ้ มี
แน่
ครบ
นี่นะคะอันนี้จะเป็นโลโก้แบบปัก เป็นแผ่นอันมีด้านหลัง
อันนี้เป็นแบบเสื้อหูดนะคะ
เสื้อหูดนะคะนี่อุ้ยสวยนะนี่เป็นสีทองสวย
สวยมาก ไหนคุณว่าจะขอลองทาบฉันหน่อยได้ไหมคะ หวานหวานเก๋ๆอ่ะสวยนะคะอ้อเลิศนะอ่ะ
สวย ต่อไปอันนี้ก็เป็นเสื้อของผู้ชายเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันคือมันเป็นสีแดงแล้วมันสวยอะสีแดงมันสวยสีแดงทอง
ใช่
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวด้วยฮูดเป็นผู้ดีอังกฤษ
เสื้อผู้ดีอังกฤษ
นี่เป็นแบบนี้ เป็นลายแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นซิปแค่นี้
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าข้างๆ
สุดยอด
ข้างหลังไม่มีอะไร
สุดยอด ต้องอย่างนี้ หรือเปล่า
อุ้ยนี่เสื้อขี
เฮ้ยไม่ใช่เออ
่
นี่เสื้อขับขี่เลยนี่
เสื้อขี่ได้ เอาของผู้หญิง
โอ้สวยอ่ะ เลิศเอา
อันนี้ของคุณผู้หญิงนะคะ
โอ้
ไอ้
เจ็บเจ็บแก๊ก
แก๊กใส่พอดีอ่ะซื้อเลย
สวยมาก มีเป็นแถบ สังเกตคือคอลเลกชันนี้จะเป็นสีดำทองแดงจะประมาณนี้
ข้างหลัง ข้างหลังมีแล้ว
นี่อ่ะ
สวยมาก
สวยมาก นี่แบบนี้
โอ้
อ๋อแบบนี้
เห็นไหมขนาดข้างในนี้ก็ยังมีแถบ120
เลิศ
ปี
เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะ เห็นไหมคะ เพิ่งเริ่มต้นก็เลิศแล้ว เพราะฉะนั้นชื่นชอบตัวไหนต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของ
อันนี้เป็นเสื้อยืด
215 ปีแล้ว
อ้าว
วิผ้านิ่มมาก
เอาผ้าดี ผ้าดี
ผ้าดี อันนี้จะเป็น pocket tee นะคะ เป็นกระเป๋าตรงนี้ดูลายข้างหลัง
เรียบๆแต่หรูเก๋ๆ
เรียบหรูดูโก้
ใช่สุดยอด อันนี้เอาไว้ใส่แบบทางการหน่อย
อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ต
โอ
ออกใส่ออกงานได้
้
นี่อ่ะ
สวยมาก
โลโก้มีทุกจุด120 ปี ข้างหลัง ก็คือได้สีทองสวยนะ
ข้อดีของการที่ท่านที่เพิ่งรับชมคลิปนี้คืออะไรรู้ไหม
คือ
ไซส์ยังครบอยู่
ใช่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 ไซส์ครบ
เพราะว่าเราสั่งมาครบทุกไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เริ่มต้นถึงไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใด ที่เล็งไว้อย่ารีรอ
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
นี่
พี่ อันนี้สวย
นี่สวยเป็นอย่างนี้ข้างหลังค่ะ
เฮ้ยดีอ่ะ
เนี่ย เห็นมาแต่ไกล
น่าเก็บน่าเก็บ
นะ
ชอบตรงได้สีทองมากเลยมันสวยดีเป็นเสื้อขี่ เสื้อใส่ขับขี่ อันนี้เป็นสีเทา นี่
โอ้
นี่นะคะ
แน่
สวยนะเนี่ย
สวยงาม
กระดุมก็เป็น120 ปีนะคะนี่
รายละเอียดเขาเก็บดีจริงๆ สุดยอด
เนี่ยข้างหลังเป็นอย่างนี้ ก็ยังคงคอนเซปต์โลโก้ของเขาอยู่ถึงจะเปลี่ยนสีก็ตาม
ใช่ อ่ะ มาต่อต่ออุ้ย อันนี้น่าจะใส่ได้บ่อยๆเลยแหละ
ดูตรงแขนสิ
นะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่
สวยงามมาก อ่ะ ดูรายละเอียดตรงแขนเขาหน่อยนะคะ ตรงมีแถบตรงนี้นะคะ Harley-Davidson 120 Anniversary โอ้ เก็บรายละเอียดได้ดี
ข้างหลัง
อ๋อ6,000อยู่ อ๋อประมาณนั้น
นะคะตรงนี้สวยงามมากโอ้โหสำหรับใครที่เล็งๆเสื้อหนังอยู่นะคะ
สวยมาก
บอกเลยว่าท่านต้องรีบเพราะว่าตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้เสื้อหนังขายดีมาก ลูกค้าถามหาแต่เสื้อหนังนะคะ แล้วอันนี้มาในคอลเลคชันแบบ 120 ปี จะไปเร็วขนาดไหน
อันนี้ของเป็นผู้หญิง
อ่ะเลิศ
ๆ
เป็นเสื้อหนังแบบ
โอ้ย
limited
หนังบางๆใช่ไม่หนักด้วยนะไม่หนัก
อุ้ย อันนี้ไม่หนามากอันนี้โอเคเลย ไม่หนาไม่หนา อันนี้ใส่เหมาะกับประเทศไทยคนที่แบบอยากใส่แบบเสื้อหนังอยากมีสไตล์นะคะ แต่กลัวร้อนเอาตัวนี้ไปใส่ค่ะ ไม่หนามาก โอ้เลิศ
กระดุมเล็กกระดุมน้อยเขาก็เป็น120 ปีหมดนะเนี่ยใช่
ใช่ไหมเก็บรายละเอียดได้ดีอย่างที่บอกนะคะ โอ้ตัวนี้ดีตัวนี้ดี
นะคะ
โอ้
โอ้สเวเตอร์สวยมาก
อันนี้ดีอันนี้ดี
เสื้อสเวตเตอร์ นี่นะคะเป็นอย่างนี้อันนี้ข้างๆก็เป็นอย่างนี้เป็นแบบยืดๆได้
อันนี้ใส่ได้บ่อยๆเนี่ย
ขอข้างหลังนิ่งๆหน่อย
สุดยอด
โลโก้เขาสวย
สวยมาก
นี่ ขอดูก่อน ยังหรอ
อ่า
เมื่อกี้เป็นสีแดง
อ๋อยัง
อ่า
อันนี้เป็นสีดำของผู้หญิง
โอ้ ตัวนี้ดีอ่ะ ดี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  ไม่หนามาก
ข้างหลัง
ดูข้างหลัง
จะเอาข้างไหน
คุณไม่เตรียมกันเลยนะคะ
แสดงถึงความเร็วว่าเราของเพิ่งมาวันนี้จริงๆ
ยอด ใส่คู่กันได้ ผู้หญิงผู้ชายใส่คู่กันได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ก็ซื้อไปใส่คู่กันโอ้
อ่ะ
ตัวนี้ดี
โอ้
อันนี้นี่ที่มาของสปีดเบิร์ด
เอาตรงหน่อย
นี่สวยงาม
นี่นะคะดูข้างในตรงนี้ข้างในตรงขอบหมวก
สีเขียว
รายละเอียดเขาเยอะจริงข้างหลังไม่มีลาย
เดี๋ยวเพราะว่าข้างหน้าก็จัดเต็มแล้วนะ
ลายเยอะแล้ว
โอเค โอ้
เนี่ยขาขี่
ไม่หนักเท่าไหร่ใช้ได้ไม่หนัก
ไม่หนักนะนี่
ไม่หนัก ไม่หนัก
เพราะเหมือนกับตัวสีเทาเมื่อกี้แน่เลย
อืม ใช่แต่คนละสีเฉย
ข้างล่างมีรูระบายอากาศด้วยนะคะ
ไม่อับเนาะ ระบายจักรู้ เออ ดีอ่ะ แม่โอเคค่ะมาต่อกันกับลังที่ 2นะคะ
เว้ยจริงๆถ้าเป็น 60 จะดี
เมื่อกี้ลังแรกผ่านไปแล้ว เยอะแยะมากมายนะคะ มาต่อกันเลยลัง2รัวๆโอ้ย
อุ้ยหมวกใครกำลังรอคอยหมวกอยู่นะคะ
มาแล้วมาแล
หมวกมาแล้วจ้า
้ ว
ถามพาน
อ๋อ
สวยงาม โอ้ อันนี้หมวกไซส์ใช่ไหม
หมวกไซส์
สุดยอด หมวกนี้ฉันชอบมาก หมวกไซส์นะคะ ใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง จะปิ้นข้างหลังมาไว้ข้างหน้าก็ย่อมได้นะคะ สวยงาม 120 ปี สุดยอด
ข้างในตรงนี้เป็นข้างในเป็นนกเป็นตัวนก
ชึบ โอเค
ขอภาพนิ่งทางนี้ด้วย เออ
สวยงาม สวยมาก คุณพีคุณต้องแข่งกับฉันแล้ว
ใช่ครับ
นะ
ผมจ่ายเงินเมื่อกี้แล้ว
ในๆเราต้องเหลือไว้ให้ลูกค้าด้วยนะ
ผมจ่ายเงินกับพี่ปาล์มแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้
เธอใส่หมวกกับคนละไซส์เธอจะแย่งกันทำไม
สวยมาก
สวยจริงๆ
จบเลยเตรียมผู้ซื้อก่อนก็ได้
อันนี้เหมือนกันข้างในเป็นลาย
มีหลายไซส์มีหลายไซส์
สลีเวิร์ด
สวยมาก
ฮาม
แอ โอ้โหมันก็สุดยอดเลย
โอ้
โอ
โห
้
ผ้า ใดๆคือผ้าดีทุกตัวเลย
ผ้าดีอ่ะ ใส่สบายแน่นอนผ้านิ่ม
ไอ้สีทองมันสะท้อนแสงทุกตัวเลยนะ
มากๆใช่แล้วมันแบบมันตัดกันนะกับสีขาวนะ
วิบแวบวิบแวบ
คือ
ข้างหลังจะมีลายใด
จะบอกว่าสีลายเนี้ยที่อยู่บนเสื้อสีขาวเนี่ยมีไม่เยอะนะคะมีไม่หลายแบบนะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีเสื้อฮาร์เลย์ที่เป็นสีขาวต้องมารีบสอยไปเลยนะคะสวยมากสุดยอด
อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตของผู้หญิง
เฮ้ย
ดูสีซะก่อน
โอ้โห
สะบัดมาสะบัดมา
สวยงาม
รับ
เดี๋ยวดู
นี่มีอันนี้เป็นซิปรูดได้ก็
ลา
ไหนดูซิ
สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ซิเป็นแบบโนจ้ะ
นี่นะคะ
ไหนคุณแก้วไหนคุณแก้ว สีทองสวยจริงเลย
ดูผ้าแบบนุ่มมากเลยเนาะผ้า
ใช่ผ้าแบบทิ้งตัวเลยผ้าแบบใส่สบาย
ป้ายออกหน่อย
ชึบ นี่นะคะ สวยงาม
โดดโดด
ข้างหลังก็เรียบไม่มีลายอะไร ไปต่อ
อ๋อราคา
เป็นเสื้อสเวตเตอร์
ราคาตลาด
สเวตเตอร์
ที่เตรียมไว้มือจะมีเกลียวหนึ่งตัว
ใส่แบบตอนอากาศเย็นๆสบายๆ
และเป็นผ้านิ่มที่แยก
แล้ว
โอ้อันนี้สวย
ตัว
ยังราคาเนี่ย
อันนี้สวยอันนี้ได้เลยแหละ
ใช่ครับใส่ราคาด้วย
นะคะ
แบบเดียวกันกับ
อยู่ข้างล่าง
ก่อนหน้านี้ที่เป็นสีดำแต่นี่เป็นสีเทา
ผมมีรูปเสื้อ120 ปีหมดแล้ว
อันนี้แบบใส่แบบไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะสำหรับอากาศแบบดีๆหน่อย
ไม่มีเลย
ข้างในเดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าข้างในมันจะเป็นแบบ อ๋อโอเค
เหมือนอะไรนะสำลีเหรอผ้าสำลี
ใช่ นุ่มๆนะคะผ้าข้างในเป็นแบบนี้โอเค
เอาข้างหลัง
โอ้ คอนเซปต์เดิมค่ะ สวยงาม
วิบวับวิบวับ เอาก็ดูอยู่นะนี
เออ อ้าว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 
่ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
เอาไม่ใช่
ยังไง
อีกแล้ว
คุณนี่
ยังไง
ใช่อีกแล้ว
เป็นคอกลมแต่กว้าง
ออกแบบแนวเซ็กซี่เล็กๆนะคะฉันใส่ออกมาคงจะไม่เซ็กซี่หรอกเหมือนเดิม
อ๋อ
เฮ้ยได้นะได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวคุณบ้า อ้าวยังไงยังไง
เอา
ที่ดูอยู่ยังไง
อ๋อนี่ไส้คุณนะคะนี่แก๊กนี่
ใช่ไหมคะอันนี้ที่ฉันจองไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะไส้คุณนะคะคุณแก๊ก
ได้เลยรับผิดชอบ อ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไง
อ้าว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 
ใช่เลย
เอ้ย
ฉันว่าใช่นะ
เอ้ยอ้าว
เรียบร้อย
แม่เราเกิดมาคู่กันจริงๆ 120 ปี
แขนส่วนเหรอ
ถ้าที่ฉันใส่ก็จะเป็นแขนยาวไปเลย โอ้ยได้อยู่
เกือบยาว
<laughs> เกือบยาว
ปกติคนอื่นใส่เท่าไหร่คะเท่านี้
อยู่ตรงข้อพับพอดีแต่ที่ฉันใส่ค่ะ
เท่านี้
แขนยาวนะคะ
เสื้อมันยาว
สวยงามใส่กับกางเกงสีซีดหน่อยนะโอ้ยเลิศ
กระเป๋าตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะ
เอออันเนี้ยสวยที่คอ
อันนี้ได้เลยล่ะ
แบบสีเข้มๆหน่อย
อันนี้แขนยาว
แขนยาวถ้าสังเกต
ของสุภาพบุรุษ
เสื้อมันจะสีมันจะเฟดนะคะ
มีเฟดบนกับเฟดคอ
ล่างด้วย ข้างล่างด้วยข้างล่างก็จะเป็นเฟดๆดำๆ
โอ้ตรงนี้นะคะ ตรง
ตรงแขนมีลายทั้งสองด้านนะคะมีลายทั้งสองด้าน
นะคะ Harley-Davidson Anniversary 120ปีทางนู้นก็มีลายเนาะ
มีค่ะมีเหมือนกัน
โอ้เป็นลายเดียวกันนะคะ
ข้างหลังไม่มีลายอะไร
โอเค โอ้ดี
โอ้ยสวยนะนี่
อันนี้รถแบบใส่เป็นเสื้อใส่ขับขี่ได้
เยอะมากนะคะพี่
สีขาวมาทุกไซส์นะคุณพี่ขาเพราะฉะนั้นรีบมาจับมาจองเสื้อมาตัวนี้สีขาวแต่เห็นแวบๆว่าเหมือน
มีแขนสีดำ
มีแขนสีดำ และแตกต่างจากตัวที่แล้วที่ผ่านมานะคะ
จะเป็นแขนยาวไหมนะ
มาลุ้นกัน
แขนยาว
เฮ้ยแขนยาวห
โอู้ ยาวเลย
สวย
สวย
ดือนะคะดือ
ดีมากตัวนี้ดีจริงๆนะคะเป็น
แขนมีลายไหม
แขนสีดำนะคะตัวเสื้อสีขาวโลโก้120 ปีชัดเจน สำหรับ 120 ปีก็นอกจากจะมีหมวกแล้วนะคะถุงมือสำหรับผู้ขับขี่ก็มีเช่นเดียวกันค่ะนะคะกับ 120 ปี Anniversary นะโอ
ราน
้ย สุดยอด
นี่ค่ะชุดหนึ่งเก็บใช่ไหมชุดหนึ่งเก็บชุดหนึ่งใช้
แกะพร้อมกันเลยช่วยเอาเก็บแกะไม่ได้แล้วล่ะโอเคได้แล้วเห็นแล้ว
ฝั่งนี้ก่อนให้มันเป็นอย่างนี้นะคะต้องถือชุดนี้ค่ะ
ต้องถือ โอ้เลิศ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 
ดือ
ดีมากนะคะอันนี้ เลิศ อ่ะอันนี้สวยอันนี้สวย เนี่ย นะคะ เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากได้นะของที่ระลึกได้นะคะอันนี้ภาชนะ
ใช่ใช่
แล้วความหมายดีด้วย120 ปี
เดี๋ยวก็จะไปเรียนรวม
อ๋อ
บ้างไหมเนี่ย
สวยงาม ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ
ครบถ้วนสมบูรณ์ไหนดูซิ
ครบไหมพี่ว่า
โอเคครบแล้วมี3 สีโอเค
หมดแล้ว อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับ120
ครบจ้ะ
ปี Anniversary ค่ะ นะคะอย่างที่กล่าวไปนะคะวันนี้เรามาทำการ unbox พร้อมๆกันนะคะกับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะคะเราก็เพิ่งเห็นวันนี้เป็นวันแรกเช่นเดียวกันนะคะเห็นไปหมดแล้วนะคะว่าเสื้อผ้าเรามีแบบไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
หมวกมีแบบไหนบ้างไม่ว่าผ้าเช็ดหน้าและก็ถุงมือมีแบบไหนบ้างนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอย่ารีรอนะคะเน้นย้ำ
รีบเลย
ว่าเรามาครบไซส์นะพี่ว่าใช่ไหม
ใช่
พี่ว่าเลือกมาครบไซส์เลยค่ะเพื่อพี่ๆทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชื่นชอบนะคะรีบมาจับมาจองกันได้ไม่จำเป็นจะต้องมีรถ120 ปีก็ได้นะแต่คนที่จอง120 ปีไว้
ควรมี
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 <laughs> ค่ะนะคะควรมีเป็นอย่างยิ่งนะคะ บอกว่าซื้อไป2เซตเซตหนึ่ง
ชุดหนึ่งใช้
อีกชุดหนึ่งเก็บไว้นะคะ
ใช่
แล้วก็เหมาะกับทุกคนค่ะเพราะว่าตัวนี้มีคุณค่าจริงเพราะว่าอะไรอย่างที่บอกว่าฮาร์เลย์ก่อตั้งปี 1903 มาบรรจบปีนี้ครบ 120 ปีพอดีเพราะฉะนั้น story ยาวนานแล้วก็ดีจริงๆนะคะ
แน่นเอียด
แน่นเอียด
เก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเก็บไว้ในภายภาคหน้ายังไงมีมูลค่าแน่นอน
ใช่ ถูกต้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครที่สนใจค่ะทักมาใน inbox ของ Poise Harley-Davidson of Khon Kaen ได้นะคะหรือจะเข้ามาชมเองที่ศูนย์ของเราก็ได้นะคะเราจะจัดเป็นยังไงที่ว่าเป็นมุมเลยไหม
จะเป็นโซนอาจจะมีโซนไว้เป็น120
ใช่
ปีหรือแม่เดินเข้ามาถามหาได้ตรงไหน120 ปีอยู่ไหนได้
ได้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะอย่ารีรออย่ารอช้านะคะเจอกันค่ะที่ Poise Harley-Davidson of Khon Kaen สวัสดีค่ะ
ออฟ Khon Kaen